ส
วัด
ดี
ครับ
คุณ
ผู้
ชม
ขอ
ตอน
รับ
เข้า
สู่
ช่วง
ฟู้ด
ฟิต
ออน
ทัวร์
กับ
พี่
ท็อป
และ
น้อง
ฟิน
ลิง
ซึ่ง
วัน
นี้
เรา
อยู่
ที่
ร้าน
ลา ร้าน
อะไรอะ
ลา
ร้านคินเซนราเมง
เอา
<laughs> ครับคุณผู้ชมพูดปกติแล้วกัน
โอเค
โอเคไหมครับวันนี้พี่ท็อปนะครับกับ
น้องฟิลลิ่งค่ะ
โอ้โหมาเข้าท่าเลยครับเราอยู่กันที่ร้านคินเซนราเมงซึ่งวันนี้จะมากินอาหารญี่ปุ่นกัน
ครับ
แล้วก็พามากินเส้นราเมงซึ่งบอกว่าเป็นฝีมือของคนไทยเรานี่เอง
โอ้ ไปเรียนมาจากญี่ปุ่นเลยครับ
ส่วน ใช่ส่วนจะ
บินไปเรียนเลยครับ
ใช่ครับส่วนจะอร่อยยังไงเดี๋ยวต้องติดตามชมแต่ก่อนที่ไปกินฟิลลิ่ง
ครับ
ถามคำหนึ่งเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ใช่ไหม
ใช่
มีความสามารถ
ใช่
พูดภาษาต่างประเทศได้
ได้
ภาษาญี่ปุ่นได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมครับงั้นลองพูดญี่ปุ่นให้พี่หน่อยสิ
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
กล้าเล่นเนาะ
อะไรอ่ะรอด้วยดิ
กล้าเล่นมาก
รอด้วยดิ และ
ตอน
นี้
เรา
ก็
อยู่
กับ
เจ้า
ของ
ร้าน
ชื่อ
คุณ
คุณไรอ่ะ
ลืมอีกแล้วคุณโน้ตเอาสวัสดีเลยดีกว่า
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโน้ตครับ โอ้โหปล่อยมุกที่ไรแล้วลืมทุกที
อ่ะ
นะครับอันนี้ก็คือคุณโน้ตเจ้าของร้าน
ใช่ครับ
คินเซนราเมง
ครับผม
นะครับร้านนี้นี่อยู่มานานหรือยังครับคุณโน้ต
เปิดเข้าปีที่7แล้วครับผม
แล้ววันนี้
ครับ
พี่โน้ตมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมและ
ครับ
ผมกับพี่ท็อปมั่งครับ
แน่นอนครับ
ครับ
ก็คือร้านเราเนี่ยเราจะอยากจะบอกว่าร้านเราเนี่ยเป็นร้านราเมงที่ทำเส้นบะหมี่เอง
โอ
ซึ่งแม้ว่าในญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ยังมีน้อยร้านเลยที่ทำเส้นบะหมี่เองครับผม
้
เป็นว่าถ้าอย่างฟิลลิ่งมาอย่างเงี้ยครับเมนูไหนที่จะเหมาะกับเด็กๆอย่างฟิลลิ่งบ้าง
คือผมว่าถ้าเกิดเด็กเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทานเป็นเมนูไม่เผ็ด
อ่า
ถ้าบะหมี่ร้อนเนี่ยก็คือชิโอะทงคตสึราเมนซึ่งราเมนตัวเนี้ยมีจุดเด่นคือ
อืม
น้ำซุปไม่เผ็ดเข้มข้นแล้วแถมตัวไข่ต้มเนี่ยเป็นไข่ต้มยางมะตูมปรุงรสซึ่งเราฉีดรสชาติเข้าไปในตัวไข่ต้ม
อ๋อ ครับอ่ะฟิลลิ่งลองชิมดูก่อนบะหมี่เย็น
ครับผม ลุยเลยครับผม
เลยครับ
ตอนแรกก็ต้องเปิดนี่ก่อนครับถ้าเกิดไม่ชอบวาซาบิก็ไม่ต้องใส่นะ
จืด วาซาบิ
เอาผักไหมครับ
วางไว้นี่นะครับเอาครับ
ได้ครับแหมเป็นเด็กต้องกินผักนะครับ
อื ม
เสร็จปุ๊บเราก็คีบเส้นแล้วก็ใส่ในตัวน้ำซุปนี้นิดหน่อยก่อนครับผม
ครับ
อะจืด
อึ๊บโอ้โหเส้นเหนียวมากฮะ
อ๋อ ครับใช่ครับเส้นเรามันจะค่อนข้าง elastic หรือยืดหยุ่นครับ
อื
นี
ครับแล้วก็
่
ม
ชิมแล้วเสร็จปุ๊บ
จิ้มจุ่มครับจิ้มจุ่ม
ครับใช่ครับจิ้มจุ่มถูกต้องครับอันนี้คือ
อ้าวเส้นหายไปไหน
วัฒนธรรมญี่ปุ่นเลยนะครับ
เส้นดำนะครับเส้นดำ
อ่า
ครับ
งั้นผมขอรับประทานเลยนะครับ
ได้ครับเชิญเลยครับผม
ครับเชิญเลยครับ แต่ถ้าอย่างผมนี้จะมีเมนูไหนนะฮะผู้ใหญ่หน่อย
ก็คือเป็นคาราทงคตสึบอกเลยว่าเผ็ดจัดจ้านครับถ้าคนชอบทานเผ็ดไม่ต้องปรุงครับ
อ๋อ ครับ
ผม ชอบเผ็ดผมจึงปรับให้เข้ากับคนไทยโดยที่เรา
อื
power up ความเผ็ดลงไปแต่ก็ยังคงมีความกลมกล่อมของตัวน้ำซุปและเข้ากันได้อย่างลงตัวครับผม
ม โอ้คุณผู้ชม
ครับ
เผ็ดดีจริงๆ
ใช่ครับ
เป็นไงเงียบกริบเลย
อร่อยมากเลยครับ
ครับคือน้ำซุปอันนี้ถ้าเกิดผมบอกเลยทำจากปลาซึ่ง
อร่อยแล้วครับ
สำหรับน้องฟิลลิ่งเองเนี่ยก็ปลาทานปลาเยอะเนี่ยก็บำรุงสมองด้วยมี DHA ครับผม
แต่เส้นเนี่ยอร่อยมาก
ครับ
น้ำซุปก็เข้มข้นอย่างดีแต่
ใช่
แล้ว
นี่ฮะที่ชอบ หมูอะคุณผู้ชม สองแผ่นเต็มจานแล้วอ่ะ
เราบอกเลยว่าหมูอบเรานุ่มหอมครับละลายในปากเพราะว่าหนึ่งเราทำ ด้วยวิธีการที่ญี่ปุ่นแท้ๆทำครับผม
ลองชิมบะหมี่น้ำหน่อยไหมราเมงน้ำหน่อยไหม
ได้ครับ
ฟิลลิ่ง
ปิดก่อนครับ
ครับ
นะฮะ เป็นไงครับ ลองชิมหมูดูบ้างสิ
ชิมน้ำซุปด้วยตักน้ำซุปนิดนึงนี่จะได้แบบคล่องคอครับผม
ซุปด้วย อืม
ครับ
โอ้โห
โอ้น้ำซุปก็อร่อยนะครับ
แล้วครับ
ครับ
<coughs> ไม่ใช่หมูครับ
ครับ
หมูเป็นไงครับใหญ่ไหม
โอ้ สองแผ่นแผ่นหนึ่งนี่ครึ่งจานนะเนี่ยครับ
ครับ เป็นไงนุ่มไหม
เป็นไงบ้างครับ ผู้ใหญ่ถามมาตอบด้วย
สุดยอดครับ
อ่า
โอเคครับ และอีกเมนูหนึ่งที่ อยากให้ทดลอง ก็คือ อันนี้ที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเรานี่ก็คือ
ทาโกยากิครับผม
ทาโกยากิ
ใช่ครับ
นี่นะครับที่ราดอยู่นี้คือ
ก็คือซอสทาโกยากิครับผมแต่ซึ่งทาโกยากิเนี่ยถ้าเกิดผมแนะนำวิธีการกินนะก็คือกินทั้งลูกเลย
ครับกับ ครับ อ๋อ
ใช่ถ้าเกิดกัดแบ่งถ้าเกิดเรากัดซอสเยอะไปมันก็อาจจะรสชาติไม่ได้
อื
ใช่แล้วอย่างก็จะได้รับถึงตัวเนื้อสัมผัสของตัวทาโกยากิด้วย
มแล้วลู กก็ไม่ใหญ่มากนะฮะกำลังพอดีกับปากเลย
ครับ ใช่
อ่ะฟิลลิ่งเข้าปากได้ไหมหนึ่งสองสาม
ฮึบเลยครับ
อ่า
โอ้โห อืม อืม อร่อยมาก อร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยครับผมบอกอร่อยก็ไม่เท่าสู้กับหน้าน้องฟิลลิ่งอร่อยหรอก เป็นยังไงบ้างครับฟิลลิ่งวันนี้กับเมนูร้านนี้
กิน โอ้โห บอกได้เลยว่าสุดยอดมากครับ
ครับมันทั้งอะไรครับรสชาติเป็นไง
ทั้งอร่อย ทั้งเค็มทั้งมีหมึก ทุกอย่างปนกันครับ
สรุปว่าอร่อยใช่ไหม
กลายเป็นรสอร่อยครับ
อ๋อโอเคครับ
และถ้าเพื่อนๆอยากจะมารับประทานอาหารแบบผมนี่
ครับ
ต้องมาที่ไหนครับ
ก็ร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ที่แฮปปี้แลนด์บางกะปิครับผม ครับถ้าเกิดมาเนี่ยก็จะเจอเดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยอยู่หน้าปากซอยเราก็เลี้ยวเข้าซอยแฮปปี้แลนด์มา
ครับ ครับ
ตรงเข้ามาเรื่อยๆไม่ต้องเลี้ยวไหนเลยครับ
ครับ
สักพักหนึ่งจะถึงทางมาครับโค้งขวาเราโค้งตามทาง200
อืม
เมตรจากทางโค้งอยู่ซ้ายมือครับหรือมาไม่ถูกนะครับโทรเข้ามาได้ครับได้เลยครับเบอร์
ครับ
0863909698 ครับอีกครั้งนะครับ 0863909698 ครับ
ครับ
ครับผม
ก็เป็นราเมงฝีมือคนไทย
ครับผม
ที่รสชาติ
ครับ อร่อยสุดยอดเลยครับ
ครับแล้วก็เราบอกเลยว่าของเราไม่แพ้ประเทศญี่ปุ่นครับไม่แพ้ครับ
ได้ครับผมแล้ววันนี้นะครับพี่ท็อปกับ
น้องฟิลลิ่งครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณโน้ตมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขัอบคุณครับ
บ
ที่แนะนำ
ขอบคุณครับ
อาหารดีๆคุณภาพดีๆครับผมแล้วสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้า ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดี
บบ๊ายบา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบายครับ
ย บ๊ายบายครับ
ทานต่อ
พวกเราลุ่ม
โอ้โห รู้สึกจะมีความสุขกับการ enjoy eating เหลือเกินเด็กคนนี้